ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ที่ลานประมูลรถไถนะครับ ก็ นี่ครับ Mr. Palm ก็ พาผมมาดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดูลานประมูลรถไถนะ อ่ะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะ ก็เยอะนะครับ คูโบต้า ยันมา อิซากิ มีรถนี่ด้วยนะ รถแบบ ชาวบ้านก็มี อ่ะ เดี๋ยวเราไปหา Mr. Palm ครับ ผู้เชี่ยวชาญที่พาผมมาเนี่ย มาจากสุราษฎร์นะ ดูละกำลังดูละ ก็ พรุ่งนี้นะครับจะ มีงานประมูลรถไถ ก็วันนี้ เราก็มาก่อน1วัน มาดูว่าคันไหนเข้าตราบ้างนะ เป็นไงบ้างครับพี่ปาล์ม
พอดูได้ ราคาโหดเปล่าไม่รู้
นี่นะ ก็มีหลายคันนะ หลายรูปแบบตามสภาพครับ ก็เนี่ยนะครับ ตอนเรามาดูก็จะนี่ครับ มีทุกอย่างระบุว่า รถประเภทอะไรอะไรเงี้ย นะ งาน ดูนะอ่ะ ก็มีรายละเอียดบอกนะครับ ยังไงก็ต้อง มาดูเล็งๆไว้ ว่าพรุ่งนี้ จะประมูลคันไหน แล้วเดี๋ยวเราก็จดเบอร์เลขไว้อ่ะ
สวยหมดเลยเนี่ย ราคาแรงหมดแหละ
เนาะ โอ้นี่ก็
สวยๆเนี่ย
กิ๊บเลยเนี่ย
ทุกคันเนี่ย สวยหมดแหละนี่ 50 แถวเนี้ย50นี่ต้องมี4กว่าเผลอๆไปถึง5มันใหม่อ่ะดูสิ
กิ๊บเลยนะครับ 50 เหมือนใหม่เกียบเลยนะครับอ่ะ
ใช้ได้ไม่กี่ทีโดนยึดเนี่ย หางเหลือแขนลากยังอยู่
โอ้เดี๋ยวให้ดูนะโอ้ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
ใช้ไปกี่ชั่วโมง 1,000 ถึงแล้วเอาได้พวกนี้ราคาพอสู้กันไหว พวกนี้ปล่อยเขาเล่นกันไป
อ๋อ
พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยจะไม่เหลือสักอันเลยดู
เหรอ แล้วที่เรา เล็งไว้คือแบบไหนครับ
เล็งไว้อยู่ฝั่งกันนู้นรุ่นเก่าๆนี่จะไม่แย่งใคร
อืม อ๋อรุ่นนี้ก็จะเก่าลงไป
10 กว่าปี
อืม นี่เหรอใช่ไหม อ๋อ
อ๋อมีผานด้วย
อืม นี่ก็รวมไปด้วยเลย
ใช่อันไหนติดอยู่กับรถก็ได้เลยหมด
อืม นี่ครับ นี่ยันมาใช่ไหมครับ
ยันมา39
เนี่ยเรากำลังมาดูยันมาครับ ก็ พรุ่งนี้น่าจะเป็นคูโบต้าส่วน อาทิตย์หน้าน่าจะเป็นพวกยันมานะ นี่ก็มาดูไว้ก่อน ว่า อย่างนี้ก็จะประหยัดหน่อยครับ อืม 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 โอเคครับก็ ไปเดินดูกันมาละ นี่นะเอกสารก็มาละ ก็เมื่อกี้พูดกันดังไม่ได้นะ เพราะว่าคนที่มาดูก็แบบคู่แข่งเราทั้งนั้น ใช่ไหมครับพี่ปาล์ม
ใช่ใช่ครับ
ก็ เดี๋ยวกลับที่พักครับแล้วก็พรุ่งนี้ พี่ปาล์มก็จะมาประลองยุทธ ที่ลานประลองแห่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้เลยทีเดียว สวัสดีครับเช้าวันใหม่แล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็เที่ยงละตอนเช้าก็ไปส่งพี่ปาล์ม Mr. ปาล์มที่ลานมูลนะแล้วก็ ตอนนี้ผมก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วเดี๋ยวก็ จะขับรถไปหา Mr. ปาล์มที่ ลานประมูลรถไถเดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วก็เดี๋ยว ไปเจอกันที่นู่นเลยเนาะ ทีเดียวเลย บ๊ายบาย ไปเจอกันที่นู่นเลย ก็เนี่ยครับมีรถยนต์รถอะไรอย่างเงี้ยรถไถ เดี๋ยวเราตามหา Mr. Palm ก่อน Mr. Palm อยู่ไหน เนาะเนียบๆเลยนะ นี่ก็มีหางมาด้วย เจอแล้ว Mr. Palm เป็นไงบ้างครับ
โดนไปหนึ่งแล้วครับ
โดนไปหนึ่งโดนไปแล้วหนึ่งนะ กำลังรออยู่ครับ เดี๋ยว ดูกันเรื่อยๆ